สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ตาอยู่ที่สมุยนะคะ พอดีว่ามาเที่ยวที่นี่เนี่ย อากาศดีมากๆ ตาชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวกันนะคะ จากที่พัก นี่ตรงนี้จะเป็นที่พักที่แบบว่า ค่อนข้างส่วนตัวมากๆนะคะ ข้างล่างก็จะมี สระน้ำนะคะ แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งนอนเฮ้ยน้อง น้อง มันก็จะเป็น ชายหาดนะคะ ตรงนั้นก็วัดพระใหญ่นั่นเอง แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นหาดเฉวง มาเที่ยวรอบนี้เนี่ยไม่ได้มี vlog อะไรมากมายนะคะ แต่ว่ามี vlog พาไปกินหมูกระทะร้านกูรูหมูกระทะนั่นเองนะคะ ยังไงก็ติดตามดูกันได้ แล้วก็มีหลายๆคน request มาว่ามาเที่ยวทะเลตาดูแลผิวยังไงบำรุงผิวอะไรยังไง โอเค เดี๋ยวพาไปดู Night Routine ของวันนี้กันนะคะ เดี๋ยวตาขออนุญาตไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันก่อนเลยล้าง makeup นะคะวันนี้ก็แบบว่าหน้าแน่นเวอร์ไรเวอร์ขออนุญาตคาดน้องแมว วันนี้ที่ล้าง makeup ไอตาพกมา 2 ตัวนะคะ จะเป็นอันนึงสำหรับเช็ดตาเช็ดปากนะคะ แล้วก็อันนึงสำหรับเช็ดหน้านะ เช็ดตาเช็ดปากจะเป็นตัวนี้นะคะมิสทีนนั่นเองคือใช้จนจะหมดแล้วเนี่ย แล้วก็เช็ดหน้านี่จะเป็นของ New Formula นะคะ แล้วก็สำลีจะเป็นของเอเม่ค่ะ ก่อนอื่นจะเริ่มจากตัวที่เช็ดตาก่อนนะคะ ชุบสำลีชุ่มๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่ติดขนตาปลอมแบบตาเนี่ยจะอยากรู้ว่าถอดขนตาปลอมยังไง ให้มันไม่หลุดให้มันใช้ได้นานนะคะ ก็อ่ะไม่ต้องไปดึงเพราะถ้าดึงถ้าเกิดบางทีเราใช้กาวที่มันเหนียวมากๆเนี่ยเวลาดึงออกเนี่ยมันจะแบบว่าขนตามันพังแล้วมันหลุดมันจะใช้ได้ไม่นานนะคะ ก็คือให้เราอย่างนี้แล้วก็ชุบวางลงไป แช่รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็รูดออกนะขนตาก็จะหลุดออกมาด้วย หรือว่าถ้าบางทีเราใช้กาวที่มันเหนียวมากๆขนตาจะไม่หลุดออกมาด้วยนะคะ ตัวเนี้ยมันจะไปสลายกาวที่เราติดเนี่ยรูดออกแล้วก็เราก็เอามือดึงขนตาออกเนี่ยมันจะดึงออกมาได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่เป็นการแบบดึงขนตาให้พังด้วย แล้วก็ไม่เป็นการดึงหนังตาดึงขนตาจริงเราให้หลุดด้วยนะคะ เช็ดออกนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วก็รูดออกมาของไอตานี่ส่วนมากก็จะรูดติดออกมาเลย แต่ว่าบางทีถ้าแบบว่าเราทากาวเยอะๆอะไรเงี้ยทากาวติดขนตาเยอะมันก็อาจจะไม่ได้หลุดก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะไม่ต้องตกใจว่าทำไมหนูรูดออกมาแล้วมันไม่ออกเหมือนพี่ไอตารูดอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็เช็ดเนี่ยเช็ดพวกมาสคาร่าเช็ดพวกอายแชโดว์อะไรตาให้ออกสะอาดหมดเรียบร้อยนะคะ ปกติตาสองข้างแล้วก็ปากเนี่ยไอตาก็จะใช้สำลีแค่แผ่นเดียวนะคะ แล้วก็ไปเช็ดปากแช่ไว้แบบนี้สักพักหนึ่งค่อยเช็ด โดยเฉพาะที่ปากที่เราแบบทาสีเข้มสีแดงสีส้มสีแบบน้ำตาลอะไรเงี้ยหรือว่าลิป matte นะต้องชุบไว้หน่อย มันก็จะหลุดออกง่ายนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ชุบเนี่ยมันก็หลุดเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันอาจจะต้องแบบเหมือนแบบต้องถูอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะไม่ดีต่อผิวเรา อันนี้ก็พอเราชุบไปนิดนึงแค่แบบไม่กี่วิอะ2-3 วิมันก็หลุดง่ายแล้วนะคะ ก็จะเสร็จในหมวดตาและปากนะคะ ถ้าแบบว่าถ้าแผ่นมันยังพอมีแบบน้ำอะไรเหลือไอตาจะเช็ดคิ้วไปด้วยนะตัวเนี้ยเพราะว่าดินสอเขียนคิ้วสมัยเนี้ยบางทีมันติดทนอะหรือว่าถ้าใครใช้เป็นแบบเจลเขียนคิ้วหรือว่าคิ้วแบบน้ำอะไรเงี้ยมันจะติดทนมากแต่จะเช็ดอันนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ1แผ่นแล้วก็อุ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือไว้ใช้พรุ่งนี้ ดีใจนะคะ ตอนนี้เนี่ย6 โมงแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกตอนนี้เนี่ยเราถ่ายมาเนี่ยสว่างอยู่ ถ่ายไปถ่ายไปเนี่ยมันจะแสงตกก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะไอตาถ่ายตอนเย็น ก็คือตอนนี้วันนี้ก็ออกไปเล่นน้ำออกไปแบบกินข้าวอะไรมาทั้งวันแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเช็ดหน้าแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ทำงานในที่เนี่ยที่พักแล้วก็นอนนะคะนี้เป็นที่เช็ดหน้านะคะ เวลาเช็ดไอตาก็จะแบบว่าเช็ดช้าๆเหมือนแบบชุบวางก่อนแล้วค่อยๆเช็ดอะไรเงี้ยรอให้มันได้ทำงานนิดนึง ถ้าแบบไปถึงก็รืดๆๆๆออกเลยเงี้ย มันก็ออกนะ มันก็จะต้องเช็ดเยอะอะเช็ดถูหลายรอบ ซึ่งไอตาไม่อยากจะถูแบบบนผิวหน้าเรามากนักอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าการถูการเสียดสีมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดริ้วรอยนะคะ ปกติจะเช็ดหน้าเนี่ยจะใช้ 4 แผ่น อันนี้คือ 2 แผ่นนะคะ แล้วก็คืออีกเซตหนึ่งก็คือ 4 แผ่นนั่นเอง เช็ดหน้า 4 เช็ดตา 1 แผ่นก็รวมเป็น 5 แผ่น ถ้าเกิดเป็นแผ่นขนาดเล็กประมาณนี้นะ แต่มันจะมีสำลีบางยี่ห้อที่เป็นสำลีแบบแผ่นใหญ่มากอะไรเงี้ย มันก็จะเช็ดแค่แบบแค่ 3 แผ่นจบ ถ้าแบบมาเที่ยวทะเลแบบเนี้ยจะสังเกตว่าผิวเราจะแห้งง่ายจะกร้านง่าย เพราะว่าเราเจอแดดเยอะไงเวลาเราเจอแดดหรือว่าเรานั่งรถแล้วเจอลมอะไรเงี้ยแสงแดดอะไรเงี้ยมันจะทำให้ผิวแบบไม่ชุ่มชื่นนะคะ ใครที่แบบผิวมันที่รู้สึกว่าโหยหนูเป็นคนผิวมันมากแต่มาเที่ยวทะเลทีไรผิวดูแบบกร้านดูมันไม่ชุ่มมันไม่นุ่มนั่นแหละ มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแบบมาทะเลผิวมันถึงกร้านๆเพราะว่ามันทั้งแดดทั้งลมไม่ต้องตกใจค่ะเพราะใครๆก็เป็นยิ่งใครผิวแห้งบอกเลยว่ายิ่งแบบโอ้ยแห้งนะคะเพราะฉะนั้นการแบบมาเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยมันต้องแบบต้องบำรุงอะต้องเลือกสกินแคร์มันจะไม่เหมือนสกินแคร์ที่เราใช้ที่บ้านหรือถ้าสกินแคร์ที่เราใช้ที่บ้านมันชุ่มชื่นดีอยู่แล้วก็ถือว่าโอเคไปอะไรเงี้ยแต่ของไอตาเนี่ยถ้าเกิดมาเที่ยวทะเลก็จะพกแบบพิเศษขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยเช็ดหน้า แล้วก็เดี๋ยวล้างหน้าไอตาใช้เป็นตัวนี้ Clean and Clear ตัวนี้นะคะ เป็นตัวสบู่ล้างหน้าที่แบบซื้อจากเซเว่นอะไซส์เล็กเพราะไซส์นี้มันก็พกง่ายดีเวลาเราไปต่างจังหวัดนะเดี๋ยวตาขออนุญาตไปล้างหน้าแล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในสภาพที่ว่าล้างหน้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูสกินแคร์กันค่ะ กลับมาแล้วจ้าอาบน้ำด้วยความไวแสงนะคะ ขออนุญาตเอาผมที่แบบเหน็บขึ้นลงมาก่อนละกันเพื่อความสวยงามของวิดีโอนะคะ แต่เวลาเราอาบเราก็เอาขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะเวลามาเที่ยวทะเลอ่ะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าอาจจะแดงง่ายเป็นสิวง่าย น่าจะเป็นเพราะว่าแบบเวลาเราฝุ่นแล้วเราไปเล่นทะเลเราไปดำน้ำอะไรเงี้ยจะเป็นสิวตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นสกินแคร์ที่เราพกมาเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีความทั้งช่วยความเรื่องความชุ่มชื่นด้วย แล้วก็ไม่อุดตันเป็นสิวด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ พอล้างหน้าเสร็จเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์นะคะของ Smooth E ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องลดความมันบนใบหน้า แล้วก็เช็ดทำความสะอาดผิวให้สะอาดหมดจดนะคะ ก่อนที่เราจะบำรุง แล้วก็อย่างที่บอกคือไอตาเป็นสิวง่ายอ่ะไอตาก็จะเน้นแบบว่าโทนเนอร์นิดนึง เพราะว่า บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเช็ดหน้ามันสะอาดจริงไหมเราแบบเจอฝุ่นเจอแบบอะไรเงี้ยไปดำน้ำมาแบบตัวดำเลยดูแต่ตัวโทนเนอร์ไม่ได้ใช้แบบเป็นประจำตลอดนะจะใช้ช่วงที่เป็นสิวเนี่ยอย่างเงี้ยมันแบบมีสิวเนี่ยตรงเนี้ยสกินแคร์แต่ว่าใช้เป็นแบบให้มันแบบเหมาะสมมันให้มันเน้นเป็นความชุ่มชื่นแล้วก็บางตัวอย่างในตัวเนี้ยก็จะแบบลดความมันของผิวอะไรเงี้ยให้มันแบบกลางๆนิดนึงถ้าเราเน้นแต่พวกสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องสิวอย่างเดียวมันก็จะทำให้ผิวหน้าเราแบบยิ่งแห้งผาดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สวยอีกไม่ดีอีกแต่ว่าถ้าเราจะเน้นชุ่มชื่นอย่างเดียวมันก็จะแบบเยอะไปก็ต้องแบบเกลี่ยๆให้มัน balance กันนะพอเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะก็จะลง PreSerum นะคะจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Giffarine HYA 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 ไม่ใช่นะคะคำว่า PreSerum ก็คือมันจะเนื้อคล้ายซีรั่มแต่ว่าจะบางเบามากมันจะซึมง่ายมากถ้าใครที่ใช้ซีรั่มหรือใช้อะไรอยู่ก็ตามเนี่ยตัวนี้จะลงก่อนเป็นตัวแรกหลังจากทำความสะอาดหน้านะคะตัวโทนเนอร์เนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นตอนทำความสะอาดหน้านะตัวนี้ก็คือ PreSerum นะคะก็คือทาไปก่อนเลยนี่ฝา drop แบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้เนี่ยนะคะมีส่วนผสมจาก Natural Hyaluron 100% จากเยอรมันเลยทีเดียวคือแบบว่าส่วนผสมคือปังมากนะคะไอตาก็จะทาลงไปให้ทั่วหน้าแบบนี้เขาจะเป็นเนื้อแบบเบาๆเหลวๆแบบนี้แต่เขาจะไม่ได้เหลวเหมือนน้ำไปซะทีเดียวคือแบบใต้ความบางเบาอ่ะมันยังมีความที่เข้มข้นแต่ว่าเขาจะซึมลงบนผิวหน้าได้รวดเร็วมากนะคะเพราะว่าเขาเป็น PreSerum ไงเขาจะไม่มีความแบบว่ามาหนาๆเนื้อหนักๆไม่ได้เพราะว่าพอทานี้เสร็จเราต้องทาอย่างอื่นต่อไงแล้วเนี่ยพอเราเกลี่ยปุ๊บมันก็จะแบบซึมไปอย่างรวดเร็วมากแต่ชอบตรงที่มันซึมเร็วเพราะว่าตาเนี่ยเป็นคนแบบจริงพูดตามตรงอ่ะปกติตาไม่ชอบทาอะไรที่มันเยอะๆแต่ถ้าในแบบ moment ที่แบบเนี้ยมาเที่ยวทะเลอ่ะแล้วเราโดนแดดแล้วเราทาครีมกันแดดอะไรเงี้ยผิวมันก็จะแบบกร้านอ่ะมันจะต้องบำรุงมันจะต้องแบบเน้นชุ่มชื่นหน่อยอะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยใช้แล้วผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นมากไอตาชอบมากคือแบบไม่ว่าจะผิวมันผิวแห้งผิวผสมเนี่ยใช้ได้นะคะเพราะว่าเนื้อเขาบางเบามากๆพอไอตาใช้ครบ7วันอะรู้สึกว่าผิวมันดูเรียบเนียนมันนุ่มมันฟูมันแบบเวลาเราใช้แล้วเราตื่นมาตอนเช้าอะผิวมันแบบมันฟูอะมันแบบมันเต็มอิ่มมันเหมือนได้นอนเยอะมันเหมือนได้แบบได้รับการบำรุงคือดูไม่ออกเลยว่าไปดำน้ำมาไปโดนแดดมาคือแบบโอเคอะแล้วเวลาเราลงรองพื้นหรือลงแป้งนะคะมันก็จะดูเรียบเนียนมากขึ้นใครที่เคยแบบเหมือนทารองพื้นแล้วมันไปลอยๆบนหน้าเป็นสังขยาทาแป้งแล้วมันลอยมันดูไม่เรียบสนิทนั่นแหละคือตัวเนี้ยช่วยได้ดีจริงชอบแถมเขายังมี Natural AHA นะคะธรรมชาติเนี่ยเขาจะช่วยผลัดผิวให้ดูกระจ่างใสมากขึ้นตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะเนี่ยวันนี้อาจารย์ใช้เนี่ยเป็นช่วงเย็นนะคะอาบน้ำตอนเย็นแต่คือตอนเช้าเราก็ทาพอซึมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งหน้าต่อได้ไม่มีปัญหาไม่มีเหนียวเหนอะหนะเนี่ยผิวไม่แบบไม่ทิ้ง ความเหนอะหนะอะไรเลย ตัวต่อไปนะคะตาจะเน้นถึงความชุ่มชื่นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไปเจอแดดมาลมทะเลนะ โอ้โห เหนียวสุดอะไรสุดนะคะ นี่เป็นตัวนี้ยังอยู่ในแก๊งของ Giffarine HYA อยู่นะคะ กับ 3DComplexCream ตัวนี้ถ้าใครผิวมันอย่างไอตาแนะนำแค่ก่อนนอนพอนะคะ เพราะเขาจะเน้นความนุ่มชุ่มชื่นแบบเต็มที่เลยทีเดียว ก็เน้นก่อนนอนเราตื่นมาเราจะได้ผิวฟูๆแล้วก็แบบพร้อมรับกับวันใหม่ พร้อมรับกับการแต่งหน้าต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลย เข้มข้นนะคะ แต่มีความนุ่มนะ ไม่ได้เป็นเนื้อครีมที่แบบว่าหนาๆเตอะๆมันมีความนุ่มอะบนหน้า มันจะไม่กึดกึดกึดบนผิวอะเข้าใจปะมันจะไม่แห้งๆกังๆ แล้วก็เกลี่ยยากๆเวลาทาแล้วมันแบบมันเกลี่ยง่าย มันละมุนผิวดี ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวนุ่มเนียนดูเด้ง ดูใสมาก แนะนำว่าทาก่อนนอนนะคะ ตื่นมาคือฟูเด้งพร้อมรับวันใหม่เวอร์ ผิวโทรมๆแบบเฮ้ยนอนน้อยเฮ้ยแบบเรียนหนักทำงานหนักเที่ยวหนักปาร์ตี้หนักคือตัวนี้ก่อนนอนรู้เรื่อง ต่อไปจะเป็น eye cream นะคะ ตอนนี้ตาใช้เป็นตัวนี้เลย Eucerin White Therapy นะคะ Eye Serum เนี่ยตาชอบตรงที่หัวเขาทำมาแบบนี้ มันสบายตาดี เขาบอกว่าเขาช่วยเรื่องความคล้ำใต้ตานะ แต่ว่าไอตายังไม่ชัวร์ว่ามันแบบมันดูหายคล้ำบ้างหรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนตัวไอตาเนี่ยเป็นภูมิแพ้ไง แล้วคนเป็นภูมิแพ้อะจะแบบจะมีความรอยคล้ำใต้ตาแบบแรงเวอร์ ถ้าไม่แต่งหน้าก็คือรู้เลยว่าคนนี้เป็นภูมิแพ้นะคะ บางทีเวลาแบบลมพิษขึ้นน่ะ ก็จะชอบแบบขยี้ตาแล้วมันกลายเป็นว่ามันยิ่งทำให้ใต้ตาดูคล้ำอะไรเงี้ยเนาะ ก็ตัวนี้ตาก็ใช้อยู่แล้วรู้สึกว่ามันทำให้แบบผิวรอบดวงตาดูชุ่มชื่นดีไอตาเพิ่งลองใช้ตัวนี้มาประมาณเดือน 2 เดือน แล้วก็ช่วงนี้ก็มาแบบมาเที่ยวทะเลอีกอะไรอีก มันก็เลยเหมือนแบบยังไม่ได้แบบนอนเต็มอิ่มอะไรขนาดนั้น คือเวลามาเที่ยวไอตาไม่ได้นอนแบบเต็มอิ่มนะแต่ก็จะตื่นแบบว่า 8-9 โมงมาเพื่อไปเที่ยวต่ออะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าพอใช้แล้วมันใต้ตามันดูนุ่มชุ่มชื่นแล้วมันก็ดูเต็มอิ่มดีอะไรเงี้ย เวลาที่เราแต่งหน้าแล้วลงคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์มันไม่เป็นเส้นดีอะนะ ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคในเรื่องของความแบบเน้นความนุ่มชุ่มชื่นอะนะ แต่เรื่องใต้ตาดำหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวขอตาใช้ไปสักพักหนึ่งถ้ามันโอเคเดี๋ยวจะเอามาบอกต่อกัน หรือว่าถ้าใครใช้อยู่ยังไงก็สามารถบอกกันได้นะคะ แต่ก็ลงใต้ตานะคะ เสร็จแล้วแต่จะลง sleeping mask นะคะ ยังอยู่ในแก๊งของ Giffarine HYA อยู่ เพราะว่าแก๊งเนี้ยจะเป็นเน้นถึงเรื่องความนุ่มชุ่มชื่น เพราะว่าไอตาเนี่ยพูดตามตรงนะคะปีนี้27แล้วไอตาจะ30แล้วค่ะ สมัยก่อนนะถ้าตอนที่เราแบบ20 กว่าๆเราจะเน้นสกินแคร์ในเรื่องของความลดความมันลดสิวอะไรเงี้ยสิวตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะก็ยังใช้อยู่แต่คือแบบว่าไอตาจะเสริมเรื่องสกินแคร์ที่เติมความชุ่มชื่นมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราผิวแห้งหรือว่าเราผิวมันนี่แหละแต่เราไม่เติมความชุ่มชื่นเลย พอถึงจุดๆหนึ่งที่ผิวมันเสียความชุ่มชื่นไปอ่ะผิวที่แห้งกร้านเนี่ย มันจะเกิดริ้วรอยได้ง่ายกว่าผิวที่มีน้ำมันเยอะนะคะ เราก็เหมือนใส่ใจมากขึ้นในเรื่องของสกินแคร์ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเติมน้ำให้กับผิวอะไรเงี้ยแต่ก็เต็มที่นะคะ ถ้าเป็นอย่างช่วงก่อนนอนเนี่ยอย่างเงี้ย night routine เต็มที่เลยจัดหนักในเรื่องของความชุ่มชื่น แต่ถ้าในเรื่องของตอนเช้าก่อนที่เราจะแต่งหน้าไปทำงานไอตาจะไม่ได้จัดหนักขนาดนี้นะคะไอตาก็จะเน้นเป็นแบบเนี้ยตัว PreSerum อะไรเงี้ยแล้วก็ครีมกันแดดแล้วก็แต่งหน้าเลยไม่ต้องมีอะไรมากมาย แต่ถ้าช่วงก่อนนอนไอตาก็จริงจังจริงใจใส่ให้เต็มพิกัดเลยทีเดียวนะคะกับตัวนี้เป็น sleeping mask ของ Giffarine นะคะเป็น sleeping mask ที่เนื้อเป็นเนื้อเจลให้ความชุ่มชื่นมากแบบสุดเลยตื่นมาคือฉ่ำฉ่ำโบ๊ะหน้าแบบอย่างเต็มแต่ชอบ moment ที่เหมือนแบบเวลาเราตื่นมาแล้วเราส่องกระจกแบบโหหน้าโคตรฉ่ำอะเวลาแต่งหน้าแล้วมันจะทารองพื้นทาแป้งมันจะเรียบเนียนสนิทมากมันจะไม่ลอยลอยอยู่บนผิวนะคะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยหนูหน้ามันแต่หนูไม่ใช้ sleeping mask ดีกว่าหนูไม่บำรุงอะไรอย่างนี้ดีกว่าหนูกลัวว่าเดี๋ยวบำรุงมากเกินไปเดี๋ยวตอนแต่งหน้าหน้าหนูมันจะมันอะไรเงี้ยคือมันไม่เกี่ยวนะคะคือแบบมันไปเติมความชุ่มชื่นอะมันไม่ได้ไปทำให้ต่อมน้ำมันของเราไปทำแบบผลิตน้ำมันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถใช้ได้ในช่วงก่อนนอนถ้าช่วงตอนกลางวันเราก็อย่าไปใช้อะไรที่มันเหนอะหนะแต่ก่อนนอนเราก็แบบว่าโบกเต็มที่เลยถ้าใครแบบผิวมันมากๆตอนกลางวันแต่งหน้าแต่แนะนำก็แบบใช้ primer ที่มันช่วยคุมมันอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะคะตัวนี้เนี่ยทาแล้วตื่นมาคือแบบหน้าแบบปังเวอร์เด้งแบบฟูอะชอบมากฟูชอบหน้าตัวเองตอนเช้าๆที่ตื่นมาแล้วแบบโหแม่งสะใจมากเลยแล้วโดยเฉพาะใครที่นอนห้องแอร์ไอตาเนี่ยเป็นคนชอบนอนห้องแอร์24 องศา 23 องศาถามว่าเปิดไปแช่อะไรถ้าไม่แบบลงครีมก่อนนอนแบบหนักๆเน้นๆแบบเนี้ยนะตื่นมาหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดแต่งหน้าไม่สวยแต่งหน้าเป็นเส้นเป็นริ้วแบบไม่โอเคตัวนี้นอกจากจะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนุ่มเด้งฟูแล้วนะคะเขายังทำให้ผิวแข็งแรงอีกด้วยและเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีเมนทอลไม่มีการบูนไม่มีพาราเบนด้วยดีมากๆตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นทาปากตัวนี้ตาชอบมากของ Eucerin น่าจะเพิ่งออกนะเพราะว่าตาเพิ่งเห็นนะคะ Soothing Skin Balm คือจริงๆมันไม่ได้ใช้ทาปากอย่างเดียวคือมันใช้ทาได้หมดเหมือนปิโตรเลียมเจลอะที่เราแบบอยากจะทาตรงไหนที่มันแห้งกร้านเราก็ทาได้ไอตาเน้นทาปากคือชอบมากคือแบบก่อนนอนไอตาจะต้องแบบโบกอันเนี้ยให้ปากนุ่มๆเพราะอย่างที่บอกคือไอตาชอบนอนห้องแอร์หนาวๆแล้วก็ถ้าตื่นมาแล้วไม่ทาปากมันจะแห้งแล้วเราเวลาเราทาลิป matte อะคือมันก็จะแบบ matte ไปทั้งวันแล้วมันไม่สวยเลยนอกจากทาปากก็ทาได้อะมือแห้งตาทาตามซอกเล็บข้อศอกแห้งหัวเข่าแห้งคือทาได้หมดเลยนะคะถ้าไม่กลัวว่ามันเปลืองนะคะไอตาเน้นเอาไว้ทาปากก่อนนอนแล้วเอาวางไว้หน้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของผิวหน้าอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะใน routine ของความผิวหน้านะคะผิวรักแร้เนี่ยจริงๆตอนกลางคืนเนี่ยไอตาอาจจะไม่ได้ใช้ทุกคืนแต่ถ้านึกออกได้ก็จะใช้ตัวนี้จะเป็นของ Kiehl's นะคะจะเป็นที่ทารักแร้คือมันเป็นไอเนี้ยแหละที่ดับกลิ่นเต่าอ่ะมันจะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเวลาใช้ไอตาก็ใช้แบบใช้แค่เนี้ยตอนหนึ่งข้างนะแล้วก็ทา บนรักแร้แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะช่วยกำจัดกลิ่นด้วยใช้ตอนกลางวันนะคะ แต่ว่าบางทีตาก็ใช้ตอนกลางคืนด้วย เพราะว่าทำให้ผิวใต้วงแขนน่ะนุ่มชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็บำรุงให้มันไม่เป็นแบบแห้งๆสักๆอะไรเงี้ยตัวนี้ดีแต่ว่าแพงหน่อย 600 ได้มั้งเคาน์เตอร์ไทย แต่ว่าตาซื้อตอนที่ตาไปต่างประเทศก็จะแบบได้ถูกกว่านี้นึงตาซื้อที่มาเลเซีย แต่ว่ามันดีนะ มันดีถ้าใครมีงบไอตาก็แนะนำแต่ถ้าใครไม่มีงบก็ไม่ต้องก็ได้ก็แบบแป้งเต่าก็ได้หรือว่าสารส้มก็ได้อะไรเงี้ยแต่ตาชอบมากถ้าใครสนใจอยู่แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมตาบอกเลยว่าดีนะคะ ผิวกายเนี่ยจะใช้เป็นตัวนี้เจอเกนนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบ Ultra Healing เลยทีเดียว เนื้อเข้มข้นมากนะคะ เหมาะสำหรับผิวแห้งมาก เพราะไอตาผิวตัวแห้งมาก ปกติเป็นคนผิวกายแห้งอยู่แล้ว ยิ่งมาเนี่ยอาบแดดมาเล่นทะเลอะไรเงี้ย มาเล่นน้ำทะเล ยิ่งแห้งเนี่ยสังเกตดูดิว่าแขนเนี่ยดำกว่าตัวอีกดูดิ ต้องมีนะคะ เพราะว่าผิวไอตาบางทีทาแบบพวกเจลว่านหางจระเข้ไม่ค่อยอยู่ มันเหมือนมันเป็นการปลอบประโลมเฉยๆ มันช่วยความชุ่มชื่นได้ มันไม่เข้มเท่าเจอเก้นจริงๆอะแต่ว่าตอนนี้ไอตาไม่มีส่วนที่ burn นะเนี่ยไปอาบแดดมาเนี่ยเข้มผิวเข้มมากแต่ไม่แดงไม่ burn ไม่แสบไม่คันไอตาก็เลยไม่ได้ใช้เจลว่านหางจระเข้จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ เน้นๆเลยใครผิวกายแห้งแบบหนักๆเลยนะคะ แล้วก็ผมเนี่ยไอตาพกเป็นตัวนี้มา L'Oreal Ultra Ordinary Oil นะคะ กลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะเนี่ยเขาจะมีแบบดอกลาเวนเดอร์อยู่ข้างในตาซื้อมาจากวัตสันนะ oil ใส่ผมอะห้ามลืมเลย เพราะว่าเวลาที่ไอตามาที่โรงแรมที่แบบที่พักอะไรเงี้ยพวกแบบ conditioner หรือว่าแชมพูอะไรที่เขามีให้อะมันไม่ได้ดีเหมือนที่เราใช้ที่บ้าน get ปะนอกจากเราจะพกมาเองอะคืออย่างแชมพูอะแชมพูสีผมอะไอตาพกมาเองนะก็ใช้แชมพูของเขาเสร็จแล้วเราก็ใช้แชมพูสีผมหมัก แล้วก็เอาตัวเนี้ยทาไอ้พวกแบบ conditioner ที่เขาให้ในโรงแรมอะพวกเนี้ยเราควรพกมาเองหนึ่งคือเราโดนแดดเยอะคือแดดอะมันไม่ใช่แค่ทำลายแค่ผิวอย่างเดียวมันทำลายผมด้วยเหมือนกันนะคะ ลมทะเลก็ทำให้เหนียวทำให้อะไรอะไรเงี้ยเวลาเราไปเล่นน้ำทะเลมาเราก็ต้องสระผมถูกไหมมาเที่ยวทะเล3วัน4วันเล่นน้ำทะเลทุกวันเลยก็ต้องสระผมทุกวันเลย เวลาเราเป่าเวลาเราสระเยอะมันก็ยิ่งแห้งก็เลยห้ามลืมพวก oil ใส่ผมแบบนี้นะจ๊ะนี่แหละค่ะ Night Routine ของไอตาที่ไอตาทำในช่วงที่มาเที่ยวทะเลแบบนี้ แต่จริงๆ คือสามารถเอาไปใช้กันได้ ถ้าใครที่ถูกใจตัวไหนกำลังคิดๆอยู่ว่าอยากซื้อตัวไหนแต่ก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าตัวนี้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ใช้แบบนั้นแบบนี้ใช้ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กัน ก็จริงๆ ถือว่าเยอะอยู่ถ้าสมัยก่อนย้อนไปประมาณ2ปี3ปีไอตาไปเที่ยวทะเลแต่จะไม่พกของเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะสมัยก่อนยังเด็กนะคะ แล้วก็ผิวยังดี ตอนนี้มันจะ 30 แล้วนะคะ แล้วก็มีคน request มาเยอะบอกว่าอยากดูว่าพี่ตาบำรุงอะไรก่อนนอน ก็ถ้าเกิดใครอยากดูเวอร์ชั่นก่อนนอนบำรุงตัวเอง Night Routine ที่บ้าน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ที่บ้านนี่ก็จะอลังการกว่านี้อีก ก็จะมีแบบสครับอะไรต่างๆทรีทเมนต์แบบอลังการบอกเลยนึกว่าสปา แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นมาเที่ยวเวอร์ชั่นอยู่ทะเล อาจจะไซส์เล็กนิดนึง อาจจะไซส์เบาไซส์กระจิ๋วนิดนึงอะไรอย่างงี้ บอกกันได้นะคะ ถ้าใครอยากดูเวอร์ชั่นแบบว่า Big Pack จัดเต็มไซส์ใหญ่ XXL ที่บ้านเนี่ยสำหรับวันนี้ตาไปแล้วนะคะ มันยังไม่มืดหรอก แต่ว่ามันก็มืดกว่าเมื่อกี้แล้ว ตอนนี้ก็ 6:30แล้วนะคะ เดี๋ยวตาจะไปนอนดูทีวีเล่นคอมนะคะ แล้วก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มนอน เฮ้ยนี่ฉันแก่แล้วนี่หว่า มาเที่ยวทั้งทีไม่มีการออกไปกินเหล้าไปอะไรเลยใช่ไหมแก ฉันถึงวัยนี้แล้วนั่นแหละก็ตามนั้นก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อผิวต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ